โอ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะวันสบายสไตล์บ้านๆนะคะ มาดูคุณป้าเขาทอผ้าแบบโบราณค่ะ หาดูยาก หลายอย่างเนี่ยป้าเขาเอิ้นหลายอย่าง
อะไรอย่างนี้อะไรจบเลยเจ๊กอย่างนี้
หลายจกดิอืมเอเพื่อนหนึ่งเนี่ยเห็ด จักเดือนจักมือ
โอ้ยหลายมืออันนี้ตั้ง สิบ สองอาทิตย์แล้วมึงบ่เลี้ยวเดียว
เออ
บ่ใครได้เฮ็ดกันล่ะสองอาทิตย์เราได้เฮ็ดละ
อืม
เฮ็ดฟาดเดียวอย่างเดียวหักน้อยเฮ็ด
บ่ค่อยสบายก็เลย
อืม
อืม
แต่มันก็มีคนห้าพื้นหกพื้น
อืม
มีสองผืน
นี่ซ่องผืน
สามผืนเนี่ย
มันเป็นตีนมันหรือยังไง
ตีนมีแต่ตีน
ตีนเอาไปใส่กับอันนี้
ใส่กับพื้นมัน
ผ้าถุง อืม
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเรียกทอผ้าแบบโบราณนะคะ เรียกหูก
อะไรจ้า อืม ก็ปวดแม่
อันนี้อันนี้
แล้วเราเมื่อไง
ได้มันค่ะ
น่าเอ๊ะ วันนั้นวันจริงโยก
ได้แบบเขาใช้อะไรไม้ไผ่
ไปเลย
ไม้ไผ่เอามา เอามาใส่ได้แบบโบราณจริงๆอะ ที่นี่ก็สุพรรณนะคะ อยู่อำเภอด่านช้างบ้านทุ่งซิตี้ก็ยังมีอยู่นะก็มีไม่กี่เจ้าเนาะ มีคนอายุประมาณสัก อายุเยอะๆค่ะเจ็ดสิบ ขึ้นไป คุณป้าไปพักผ่อนแล้ว อันนี้คือกระสวยเขาเรียกกระสวย กระสวยอันนี้ได้ ได้ มีคนเอาไปเอ็นเข้ามาหาไปแล้วที่พ้าที่ถอแล้ว
หมอแค่เนี้ยมันเป็นติดอันนี้เนี่ย
อืมติดโควิดดิอ๋อ
ติดโรคอันนี้เนี่ยอืม มาใจนะ
เฮ็ดที่เฮ็ดอันเดือนนึงได้จักพื้นป้าหรือว่าหลายๆพุ่นไปครึ่งปีพุ่นดิ
โอ้ยเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่หุ่นนี้นะฮะปืนปืน
อ๋อห้าหกพื้น
ตัดเอาไว้นะ เอาไปประมุนแม่เนี่ยมาแค่ไว้ให้นะ
เป็น ได้ ได้ครึ่งเดือนพุ่นดิ เอ้ยไม่ถึงครึ่งปีพุ่นดิ กว่าอีได้นั้น
กากมันไม่ได้อะ
ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ได้เฮ็ด ดีได้ไม่ได้เฮ็ดดีได้ไปนะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้วันสบายด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ